สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่โรงไฟฟ้าบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้มากับโครงการห้องเรียนสีเขียวนะครับกฟผ.ทริปนี้เป็นการดูงานนะครับ นี่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปฟังบรรยาย
เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปรับข้างบนให้ ไม่ได้นัดโอเปอเรเตอร์
ได้ จะได้ พลังงานไฟฟ้าอีกทีก็จะได้
ตอนนี้อยู่ที่ห้อง control room นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งก็คือ
ห้องควบคุมโรงไฟฟ้า
turbine เนี่ยจะ
บางปะกงนะครับ
ใช้ไอ้น้ำ
อันนี้เป็น
ซึ่งมันได้มาจาก
พลังงานความร้อนร่วม
แก๊ส turbine ที่ถูกระเบิดไปแล้วมันจะมีความร้อนสูงอุณหภูมิที่ออกมาจาก turbine ประมาณ 500-600 องศาก็จะเอา 500-600 องศานี้ไปต้มน้ำใน boiler พอต้มน้ำใน boiler ได้ก็คือ boiler นี้ก็จะมีสอง unit ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองนะครับ ก็คือพอมันได้ต้มน้ำเสร็จได้ไอ้น้ำที่
บินนะเขาจะต่อเพลาแล้วก็มีตัว generator ตัวที่ผลิตกระแสไฟฟ้าสองข้างส่วนไอร้อนที่ตูดไอเครื่องของเครื่องบินนะครับเอาไปทำอะไรเอาไปต้มน้ำ เอาไปต้มน้ำคิดว่าเรากาน้ำไปตั้งอุณหภูมิ พอความร้อนจากตูดเครื่องบินมาต้มน้ำน้ำมันเดือดใช่ไหมพอน้ำเดือดมีแรงดันเนาะ แรงดันเราไปดันอะไรก็ไปดันใบพัดใบพัดก็ให้ผมให้นึกภาพคือพัดลมตัวหนึ่ง เอาแรงดันน้ำไปดันใบ